ปังมากๆเลย บวกอย่างเดียวเลย ไม่มีติดลบเลย Monster สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง MONSTER MIMI นะคะ วันนี้มีเว็บไซต์มาแนะนำให้รู้จัก อ่า เป็นเว็บไซต์สำหรับนักลงทุน มาดูที่ตัว INVEZ กันนะคะ ตัวเว็บไซต์ตัวนี้เป็นบอทตัวใหม่นะ พอกดเข้ามาที่ตรงหน้าเว็บไซต์ INVEZ นะคะ ตรงข้างหน้าจะเป็นให้กรอกบัญชีรหัสผ่านเข้าสู่ระบบ คือจริงๆสมัครเป็นสมาชิกเข้าไปแล้ว สำหรับนักลงทุนท่านไหนคนไหนนะคะ ที่สนใจเปิดบัญชี ก็เปิดบัญชีใหม่ได้เลย อ่ะแล้วตรงนี้นะคะ เขาจะมีกลุ่มพูดคุยสำหรับนักลงทุนของตัว INVEZ เอง ตรงนี้จะเป็นปุ่มกดตัวสีฟ้าๆ พอกดเข้าไปปุ๊บ จะเป็นกลุ่มสำหรับไว้พูดคุยกันสำหรับกลุ่มนักลงทุน ในกลุ่มเขาจะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาตลอดนะ ถ้าเราติดขัดอะไรสามารถถามเขาได้เลย ถามลงไปในกลุ่มได้เลยก็ได้ มาดูที่ตัวเว็บไซต์กันนะคะ พอสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมีแบบทดสอบระดับความเสี่ยง ก็จะเป็นแบบสอบถามง่ายๆนะคะ สิบ ข้อ ซึ่งจะประเมินจากอุปนิสัยจากตัวของเราเอง คือเขาจะเอาไปวิเคราะห์ประเมินความเสี่ยงในการลงทุนของเรานะคะ คำอธิบายของเขาจะมีคำอธิบายเกี่ยวกับพอร์ตการลงทุนที่ออกมา ว่าเราควรจะลงทุนแบบไหน เขาจะมีคำแนะนำให้เราอ่ะพอประเมินเสร็จแล้ว เขาก็จะมีผลการประเมินระดับความเสี่ยงออกมาให้เรา เป็นพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมกับเราอ่ะตัวนี้ที่ทำแบบสอบถามมาได้ก็จะเป็นรับได้ในความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางนะคะ ระยะเวลาในการทำกำไรก็ สิบห้า วัน โอกาสการทำกำไรก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินลงทุนก็ หนึ่งหมื่น บาทนะคะเสร็จแล้วก็กดยอมรับระดับความเสี่ยงที่เราพึงพอใจนะคะ อ่า แล้วจากนี้ก็คือจะเติมเงินเข้าระบบนะคะ ไปตรงมุมขวาด้านบนนะคะ จะมีไอคอนรูปคนอยู่ สามารถกดฝากเงินได้เลย อ่า ตอนนี้จะไปฝากเงินกันก่อนนะคะ จากผลการประเมินความเสี่ยงเมื่อกี้คือเขาให้ลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่น บาท แต่ตัวนี้จะลงทุนไปแค่ หนึ่งพัน บาทก่อน เดี๋ยวฝากไปเลย ห้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปลองดูก่อนนะว่ามันจะได้กำไรหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวกดฝากเงินแป๊บนึงเร็วมาก จากนั้นเราก็ไปลงทุนกันเลยนะคะ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นผลตอบแทนนะคะ ของนักลงทุนทั้งหมด ตัวนี้จะมีท็อป หนึ่งในสิบนะคะ ว่าจะมีใครบ้าง ก็ตัวนี้จะเป็นเขาได้กำไรกันหมดทุกคนเลย อ่ะกลับมาสามวันนะคะ ลงทุนไป หนึ่งพัน บาท วันที่ สิบเอ็ด นะ วันแรกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วันที่สองได้ สองร้อย กว่าบาท อ่ะเราก็มี ห้า วัน อ่ะผ่านมา เก้า วันนะคะ วันที่ สิบแปด นี้ได้กำไรเยอะมาก หนึ่งพันสามร้อย บาท คือได้กำไรทบต้นไปแล้ว คือถ้าวันไหนเห็นกราฟสวยๆนะคะ ของเขาก็คือเราสามารถกดการทำกำไรต่อได้ ตัวนี้คือจะเป็นการลงทุนไปอีกรอบหนึ่งให้บอทเดินไปอีกหนึ่งรอบ ถึงอยู่ในระดับความเสี่ยงที่เหมาะสมแล้วบอทก็จะหยุดเองอัตโนมัตินะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิบห้า วันผ่านไป เราจะได้กำไรที่เท่าไหร่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ